เมื่อเวลา 20:30 น.วานนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม พร้อมด้วยรถจากเทศบาลเมืองหนองสำโรงจำนวน 3 คันค่ะ เข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ 45 บ้านร่มเย็น ตำบลนาดี อำเภอเมืองอุดรธานี เมื่อไปถึงนะคะ ไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนัก เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า 30 นาทีค่ะ จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ โดยเพลิงได้เผาบ้านวอดไปทั้งหลัง ตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นนะคะ มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเอกสารต่างๆ ได้รับความเสียหายค่ะ ซึ่งจากการสอบถามเจ้าของบ้านค่ะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุบ้านหลังดังกล่าวไม่มีคนอยู่ เนื่องจากตนได้มานอนที่บ้านแม่ซึ่งอยู่ติดกัน ขณะที่นั่งเล่นอยู่ที่บ้านนะคะ แม่ได้ยินเสียงระเบิดอยู่ที่บ้านของตนเอง ซึ่งก็ไม่ได้เอะใจค่ะ สักพักมองไปที่บ้านตนเองเห็นประกายไฟลุกไหม้ จึงได้วิ่งไปดูนะคะ แต่ก็เข้าไปไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าไฟลุกแรงมาก ประกอบกับบ้านเป็นไม้เก่า จึงเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี เบื้องต้นนะคะ คาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากเป็นบ้านไม้สภาพเก่า ส่วนมูลค่าความเสียหายค่ะ ประมาณ 500,000 บาท
ต้องเปลี่ยนเข้าทางมาได้